ฮะ
ป่นกุ้ง
ฮะ
ป่นกุ้ง บ่แม่นกุ้งน้อยเด้พี่ กุ้งทะเลนี่แหม กุ้งขาวนี่
เอากุ้งไอ้นี่บ่ กุ้งไอ้
แม่น กุ้งเฮามาเผานี่
กุ้งตัวใหญ่เฮานี่บ่
แม่น
เอามันตำได้บ่
ได้ เหนียวคือกัน แซ่บ
เอาบ่ เคยกินแต่ตำกุ้งฝอยไหม
คิดอยากกินจ้ามื้อนี้
<laughs> นี่ครับผม ลองเอากุ้งไอ้กุ้งเผาเฮาละผม มาซื้อมาประมาณไอ้
ครึ่ง
ครึ่งโลครับผม นี่ครับ
บ่ได้ใส่หลายตัวดอกจ้ะ
ตำประมาณสามตัว ผมกินสองคน
โอ้ย บ่สามดิ หก
บ่ นี่ครับ กินกับผัก ตำกุ้งไอ้เผาเฮาแล้วครับผม ลองตำกินเบิ่งครับผม
เดี๋ยว ใส่พริก เอาเผ็ดบ่ แต่ว่าหมดใส่พริกอันนี้ลงไปหน่อยนึง
เอาพอดีแหละ
ไม่ต้องเอาเผ็ดเยอะหรอ
แต่ว่าเผ็ดก็แซ่บนี่ล่ะ
เผ็ดก็แซ่บจังหนึ่งเด้
แม่น เมนูตำกุ้งต้องเผ็ดเด้
ตำกุ้งนี่มันต้องใส่ข้าวคั่วหลาย
ๆ ใส่บักกอกนำครับผม
มื้อนี้บ่มีบักนาว
บักกอกมีครับผม
เป็นบักกอกจ้ะ
นี่บักกอก
เออ ลองเบิ่งกันดิล่ะ
กอกลุงแง่ครับผม
เอาข้าวคั่วใส่ คันเฮาใส่ข้าวคั่ว
แต่บักนาวมีเนาะ
เอ้ย ใส่บักกอกพอแล้ว
ข้าวคั่วก็นัวแล้ว
ใส่ข้าวคั่ว
แต่ว่าผักติ้วมีอยู่หลังบ้าน
เฮ็ดให้เหนียว ใส่ข้าวคั่วจะทำให้เหนียว
บักกอกใส่ลูกนึงเด้
โอ้ย
หันบ่พอก็มีลูกอีกสอง
อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้
เอาเลย ใส่ไปเลย ใส่ไป ใส่นวลน้ำเนาะ
บักกอกก็เอามาจากบ้านล่ะ ใส่
แช่เย็นไว้ครับผม บักกอกโดนแล้วครับผม
ก็ดีๆ เลยล่ะ หอมก็
น้ำปลาปะเนี่ย
พิสูจน์แล้ว ฮะ
น้ำปลา
น้ำปลา ปลาร้าใส่มาให้หน่อย
ใส่หลายบ่ได้เลย เค็ม
อย่างละนิดละหน่อย โอ้ มันใส่บักกอกหลายโพดบ่วะ เอาเลย พอแล้ว ไม่ต้องใส่แล้วน้ำปลา ถ้าใส่ปลาร้าขนาดเนี้ย กินไม่ได้แล้ว <laughs> มันจะเค็ม
ใส่ชิมนะ
โอ้ น่าจะเค็ม
น้ำลายไหลแล้วครับผม โอ้ เหนียวดีครับผม นี่ครับ ตำกุ้งครับ เพราะกุ้งมันตัวใหญ่ครับผม ได้เหนียว
เอาพริกใส่อีกไหม พริกกับข้าวคั่วแซ่บเลย นะ
เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ข้าวคั่วใส่
เผ็ดแล้วเหรอ แต่ว่าหนูกินเผ็ด
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เอา
นี่
มันไอ้นี่ไง
บ่
เป็นมะกอก มันไม่เปรี้ยวเหรอ มันไม่มี
จางหน่อยหนึ่ง
เอามา น้ำปลาใส่ มาชิมนี่ พอแล้ว
เฮ็ดกับข้าวกับเฮ็ดสองคนครับผม ซอยกันนะครับ คนแล้วไว้ <laughs> หิวข้าวแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม ชิมดู หั่นหอมไปเลยจ้ะ หอมใส่เยอะๆ ชิมมันก่อน แซ่บบ่พี่
แซ่บอยู่
เป็นไง
นัวปลาแดก
ใส่ปลาแดกหลายนะ เป็นไง
อร่อย
พอแล้วใช่ไหม มัน พอแล้ว สุกแล้วบ่
นะ
คันบ่สุกก็สิเอาบักกอกใส่อีกเลย
พอแล้ว
บีบแต่น้ำมันใส่เลย ใส่หอมลงไปเลยนะ บ่พี่พอแล้วบ่
พอแล้ว เผ็ดแล้ว
อุ้ย เหนียว สุดยอดเลย สุดยอด
เฮ้ย ใส่จานเลยมัน
จาน ใส่ถ้วยนะ ถ้วย
บ่ใส่ เอ้า สวยก็ได้
จานผัก
เลย
จ้า เลยจ้า
เสร็จแล้วครับวันนี้ครับ ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม 3 ทุ่ม
น่ากินมาก อุ้ย
เหนียว
เหนียว ถ้าว่าเผ็ดก็กินกับพริกดิบ
เผ็ดแล้ว เอาพริกผงมาตะบานเผ็ดก็ได้
อุ้ย พี่ ใส่เพิ่นเบิ่ง
นี่ครับผม
สะระแหน่ใส่ข้าง
ตำกุ้งครับผม เสร็จแล้วครับ
<laughs>
มาผมกินนำกันเด้อครับผม แซ่บๆ ครับ
แซ่บเลย ผักแกล้มกันหลายจ้ะ
ผักแกล้มกันหลาย